สวัสดีจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในพิพิการออกรัวันหอยห้าหน้อยห้า,หน,หาหน้อยปกติไปจากงวันที่10ตุลาคม2568รล,ล,ล่างวันเลข2ตัวล่างเลขที่ออก78 78แล่างวันเลข2ตัวบนเลขที่ออก40 40, 40ูล่างวันเลข3ตัวบนเลขที่ออก6 40 6 40นี่ก็เป็นผลออกรั้วันหอยห้ยหาหน้อยห้าหน้อยปกติ ปจัจงวันที่10ตุลาคม2000 18ขอให้โชคดีผูชัยถูกหวยาน้อยปกติได้รับเงินกันทุกคนนะจ้าฝากไว้ได้ได้จากซับจใครกติดตามและเป็นกำลังใจขอขอบคุณทุกทันที่กข้ามารับชมและรับฟังแเ้วมาพบกันใหม่ในเวลา1 9นาฬิกา30นาทีในฮานอย VIP อสำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า